โอ้ยโอ้ my god. Oh no no.
เจ้าหุบปากแน่
หุบปากหน่อยลูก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 
เจ้านาย
เจ้านาย ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยบักล่า Monkey. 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 ปากเต่า ปากเต่าไม่อยากว่าอย่างเขา
เจ้านาย
ยิ้ม
ยิ้มเกิน
This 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 this.
เจ้านาย
ไม่
ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
คอขาด คอขาด
ยิ้มหน่อยลูก ยิ้ม
คอขาดเนี่ย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้ม
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยิ้ม เออต้นไม้เอาลงหมดดิ
สะบัดทหารบ่สะบัดหน้าบ่
ไปลงเอง ไปลงเอง
อ่ะลง
ลง
มาลงนี่มาลงนี่มาลงฝั่งนี้อ่ะลงมาฝั่งนี้ลงมา
ยังมาแม่ ลงมันลงเองได้อยู่มันขึ้นไปขึ้นเองได้
อ่ะ
ค่อยๆลงลูก นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวลงมาอีกนิดเดียว ได้อยู่ ยืนขึ้นก่อนลูกยืนขึ้นก่อน
ยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนเหมือน
อย่าร้อง
ยืนขึ้น
ยืนขึ้น หนึ่งสอง
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบายให้มึงก่อนบ๊ายบาย
bye bye จุ๊บจุ๊บเลย